สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โลกของผม Quebs ครับ อยู่เกม Harry Potter Magic Awakened วันนี้เราก็จะพาไปเล่นโหมดใหม่กันอีกครั้งนะ เป็นโหมด 3v1 สุดสนุกสุดป่วนเลยครับ เป็น แก๊งนักเรียน 3 คนเนาะเหมือนในเรื่องเลย รอน แฮร์รี่ เฮอร์ไมโอนี่อะไรเงี้ย 3 คนป่วนกับอาจารย์ 1 คนนะ เป็น 3v1 ครับ แต่ก่อนอื่นเลยเรามาพูดถึงการ์ดใบใหม่กันก่อนดีกว่า ซึ่งผมเนี่ยยังไม่ได้มานะก็เสียดายเหมือนกันที่ไม่ได้เอามารีวิวแบบชัดๆให้ทุกคนดู แต่ว่า ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าการ์ดใบนี้เนี่ยไม่ได้น่าค้นหาจับจองขนาดนั้นนะ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรครับ ความสามารถก็คือ Summon Harry Potter ขึ้นมาเพื่อไล่ Expecto Patronum เนาะเหมือนในหนังเลยคาถาผู้พิทักษ์ ก็จะ ทำให้ Summon หรือ Companion หรือแม้กระทั่งตัว อีกฝ่ายเนี่ย ไม่สามารถเดินเข้ามาในวงของ Harry Potter ได้เนาะแต่ว่า ในเกมเนี่ยมันจะไม่ได้ใหญ่เหมือนในรูปนี้นะเนี่ยใน วิดีโอตัวอย่างเนี่ย ไอ้เกราะมันดูใหญ่มากครับ แต่พอในเกมเนี่ยมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แล้วก็มันก็แค่เด้ง แล้วเลือดแฮร์รี่พอตเตอร์ก็จะลดลงเรื่อยๆเนาะแต่ถ้าสมมุติว่าเราเล่นอย่างที่เขาไป combo กันก็คือไปเล่นกับเนวิลอย่างเงี้ยอ่ะก็อาจจะดีครับ แต่ใน deck อื่นๆเนี่ยจังหวะการใช้มันจะไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันก็คล้ายๆกับมีเลือดเพิ่มขึ้นมาเนาะเพราะความสามารถเพิ่มอีกอย่างหนึ่งของแฮร์รี่พอตเตอร์ก็คือ 1 ครั้งต่อการ summon เนี่ย แฮร์รี่พอตเตอร์จะ protect damage ที่ทำให้ถึงตายนะdamage ที่ทำให้เราตาย ถ้าสมมุติว่าแฮร์รี่พอตเตอร์ยังไม่ตายแล้วเราตายก่อนอะไรเงี้ย เลือดที่เหลืออยู่ของแฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ยจะมาเป็นเลือดของเรานะเลือดเราจะไม่ลดถึงตาย 1 ครั้งครับ เหมือนกับมีชีวิตฟรี แต่ว่าทุกคนก็พูดเนาะว่ามันก็ความสามารถไม่ต่างจากแฮกริดเนาะถ้าใครเคยเล่นเกมนี้อยู่แล้วเนี่ยก็จะรู้ว่าแฮกริดก็เป็นหนึ่งในตัวที่เราเอามายื้อเกม ก็คือขึ้นมอไซค์ของแฮกริดเนาะ1ได้ move 2ไม่โดน control card ด้วยเขาไม่สามารถยกลอยได้ ไม่สามารถจับตัวเราได้เนาะ3คือเราได้เลือดของแฮกริดด้วยครับ ซึ่งแฮกริดเนี่ยเลือดอยู่ที่ 364 นะ อาจจะน้อยกว่า แฮร์รี่พอตเตอร์ระดับหนึ่ง แต่มันใช้ง่ายกว่าตรงที่ว่ายังไงแฮกริดก็ต้องตายก่อนเราเนาะ แต่ว่าไอ้เจ้า แฮร์รี่พอตเตอร์เนี่ย ถ้าสมมุติว่า อีกฝ่ายฆ่าแฮร์รี่พอตเตอร์ก่อน เราก็ตายอยู่ดีเนาะเราจะ แบบ แฮร์รี่พอตเตอร์มันโดน damage ได้ ไอ้เจ้าเกราะกำบังของเอโปโตปาโตนุมเนี่ย มันแค่ เด้งมอนครับ เด้ง summon เด้ง companion อะไรเงี้ย มันไม่ได้กัน damage แฮร์รี่พอตเตอร์นะเนี่ย ถ้าทุกคนดูดีแฮร์รี่พอตเตอร์มันโดน damage ได้นะ โดนยกก็ได้ยกลอยเอฟเฟกต์แฮร์รี่พอตเตอร์ก็หายไปแล้วนะ แต่ว่าแฮกริดโดนยกลอยไม่ได้ครับ โดน Infestus ไม่ได้นั่นเองนะ ประมาณนั้นครับ ก็คือเลือดเยอะกว่า แต่วิธีการใช้เนี่ย ถ้าไม่ใช่ deck เนวิลค่อนข้างใช้ยาก แต่ถ้าเป็น deck เนวิลมันก็จะดีตรงที่ว่ามันก็จะเอามาเหมือน สร้างรังสร้างบอร์ดเนาะเก่งขึ้นไปอีกแบบหนึ่งแต่ก็ ไม่รู้จะคุ้มขนาดไหนนะยังไม่ได้เห็นคนเล่นที่แบบดูรู้สึกว่าเฮ้ยมันเก่งขนาดนั้นนะทุกคนก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นต้องเปิดหาครับได้มาก็ดีไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ กลับมาที่โหมดใหม่กันครับโหมดใหม่เป็นโหมดของ นักเรียน3คนสู้กับอาจารย์1คนอย่างที่บอกนะก็คือเราก็ไปจับห้องแบบนี้ครับสามารถไปแบบทีมได้นะสมมุติว่าเราอยากเล่นทีมเราก็ชวนเพื่อนมาเล่นอะไรเงี้ย2คน3คนเราก็จับไปแต่ถ้าสมมุติว่าใครอยากเล่นเป็นฝ่ายศาสตราจารย์เนี่ยต้องกดโซโล่เท่านั้นนะเพราะว่ามันเป็น3ต่อ1ไง ลองมาดูกันว่ามีตัวละครอะไรให้เราเล่นบ้างนะฝ่ายอาจารย์เนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด4คนครับส่วนฝ่ายนักเรียนจะมีทั้งหมด9คนเราก็จะได้การสุ่มมานะสุ่มมาทั้งหมดเนี่ยเราเลือก2คนครับว่าเราจะได้เล่นแบบ ว่าเราอยากเล่นตัวไหนนะซึ่งแต่ละตัวก็จะมีการ์ดมีเอฟเฟกต์มีความสามารถที่แตกต่างกันครับ บางตัวก็เป็นตัวที่มีอยู่แล้วคล้ายๆเดิมอย่างด็อบบี้ที่ warp ได้ นิ้วที่เน้น summon unit ตัวเล็กๆอะไรเงี้ย แต่มันจะไม่ได้เหมือนเดิม 100% นะเพราะว่าการ์ดที่ ให้มาเนี่ย บางทีก็มีการ์ดใหม่ครับบางทีก็การ์ดใหม่หมดเลยเนาะอะไรเงี้ยบางทีแบบงงๆแล้วก็อย่างแต่ว่าที่เป็น 3v1 ต้องบอกก่อนว่าศาสตราจารย์โกงมากๆนะยิ่งถ้าสมมติว่าคนเล่นเป็นศาสตราจารย์เล่นช่ำๆเล่นเก่งๆเนี่ยโอ้โหศาสตราจารย์เก่งมากครับ เลือดเยอะกว่าตีแรงกว่า summon level เยอะกว่าเนาะทุกอย่างคือโกงไปหมดเลยเพราะว่ามันเป็น3ต่อ1ไงแต่ว่ามันก็สนุกไปอีกแบบนะไม่ได้แปลว่าฝ่ายนักเรียนจะแพ้เสมอไปครับเดี๋ยวเป็นยังไงลองไปดูในเกมว่า ผมจะได้ตัวไหนด้วยนะเพราะว่า เรายังไม่รู้ไง ความสนุกคือเราไม่รู้ด้วยซ้ำนะว่าเราจะได้เล่นตัวอะไรนะครับ ถึงแม้ว่าเราจะสามารถ reroll ได้ถ้าใครเล่นไปเนี่ยจะมีลูกเต๋าสามารถ reroll ได้นะ แบบสุ่มใหม่อะไรเงี้ย ก็ลองมาเล่นกันดูได้นะครับเดี๋ยว skip ไปตอนที่เจอห้องเลยแล้วกันเพราะว่าบางทีอาจจะหาห้องนานนะ โอเคมาครับเราก็ได้เล่นเป็นฝ่ายศาสตราจารย์นะ มิเนอร์ว่ามักกะนาเกามาลองดูกันครับ มิเนอร์ว่ามักกะนาเกามีการ์ดที่เราเคยเห็นหน้าคุณหน้าคุณตานะอย่างแอ็กซิโอคอนฟิงโกอะไรอย่างงี้เนาะ มี companion เป็นโกเลม ความสามารถเนี่ยผมไม่แน่ใจว่าจะเป็นยังไงเนาะ เดี๋ยวลองเล่นไปให้ทุกคนดูกันเลยแล้วกันเพราะว่าอย่างไอ้เจ้าตัว เฮ้ยอ้าว ยังไม่ทันเลือก มัวแต่พูดครับมัวแต่ดูอยู่นะแต่ผมจะกำลังจะบอกว่าอย่างเจ้าตัวเฟสวิกเนี่ยโกงมากนะเก่งมากครับถ้างั้นก็เล่นให้ทุกคนดูไปเลยแล้วกันเนาะ ตอนแรกว่าจะเล่นมักกะนาเกาแบบงมๆเล่นใหม่ไปเลยให้ทุกคนดูกันครับ แต่ตัวนี้เนี่ยผมเล่นเป็นอยู่แล้วความสามารถคือถ้าเราไล่การ์ด ถ้าไล่แตกต่างกันเนี่ยมันจะมี stack อยู่นะบนหัวครับลองดูดีๆ แล้วพอเราไล่ ค่าไล่ที่จะแตกต่างกันเนี่ย มันจะมี skill พิเศษนะ นี่ครับ 4 สมมติผม 4 2 5 ปึ๊บ มันก็จะมี skill พิเศษออกมาครับ 2 5 4 นี่ครับ แต่ผมก็ไม่แน่ใจวิธีการเรียงมันเหมือนกันนะ เราทำได้เพียงแค่ว่าใช้การ์ดที่มันแตกต่างกันไปเรื่อยครับ ที่ผมรู้อะนะ เขาตั้งบอร์ดอะไรกันอยู่ตรงนั้น ไปครับ 3 4 5 ยิงไปครับ เพื่อ 5 4 2 ได้ไหม โอ้โหแล้ววิดแดงครับ 2 3 6 ครับ นี่ครับ 2 3 6 มี โอ้โห ลูกไฟอะไรยิงไปไม่รู้ แล้วไอ้ลูกไฟเนี่ยแรงมากนะ จริงๆแล้ว ถ้าอย่างนั้นผม 5 5 แล้ว 2 แล้วกันครับ อุ้ย เฮอร์ไมโอนี่ เฮอร์ไมโอนี่ ยิงรัวๆ โอเค เริ่มจับจุดได้นิดนึง อันนี้ผมมาลองเล่นเป็นเกมที่2มันยังก็เลย พยายามดูอยู่นะ เหมือนมันจะมีเป็น ถ้าไอ้ลูกประกายไฟเนี่ย เหมือนจะเป็นเวแบบ การ์ดเรียงขึ้นนะ ส่วนถ้าการ์ดเรียงลง แบบ 4 3 2 อันนี้จะเป็น อันนี้ครับ จะเป็นการไล่ซ้ำนะ เนี่ย เหมือนนิปเลอร์ได้2ตัวอะไรเงี้ย โอ้โห แต่ฝั่งนู้นเขาก็เล่นกันเก่งนะเนี่ย อาจจะเพราะว่ามีเฮอร์ไมโอนี่ด้วยครับ เฮอร์ไมโอนี่ลูกไฟเนี่ยแรงมากๆนะ โอ้ย ให้เราศึกษาก่อนได้ไหม โอ้ย โอ้โห แรงจัดครับ แรงจัดครับ เฮ้ย แล้วเราใช้2ซ้ำเหรอเมื่อกี้ แย่แล้วนะ จังหวะนี้ครับ summon มันเยอะมากไง โอ้ย แล้วผมต้องเดินไปเดินมาครับ เลือดน้อยจัดนะ โอ้ย โอเค เราเก็บได้1ครับ แต่ว่าเราน่าจะไม่รอดนะ จังหวะนี้ โอเค เรียบร้อยครับ ไม่ไหวนะ ตาแรก มัวแต่พูดอยู่แล้วอีกฝ่ายเนี่ย แรงมากนะ เฮอร์ไมโอนี่ครับ เป็นตัว นักเรียนที่ผมรู้สึกว่าเล่นแล้วสนุกแล้วก็โกงเหมือนกันนะอย่างถ้าทุกคนดูเนี่ยไอ้เจ้าจังหวะที่ บอลน้ำรัวๆอันนั้นก็เอาคอมเมนติใช่ไหมก็สนุกเหมือนกันครับ เดี๋ยวไปดูกันอีกเกมนะอ้าวแล้วเกมนี้เรากดปุ๊บหาห้องเจอเลยครับมาได้เล่นเป็นฝั่งนักเรียนบ้างนะ ฝั่งนักเรียนมี จอร์จวิลลี่ครับความสามารถคืออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ มีทำ tuner มาเยอะๆเลย กับรอนครับ เรามาเล่นรอนดีกว่ารอนวิสลี่ครับสายหมากรุกนะ นี่ครับเดี๋ยวให้ดู deck ระหว่างที่เรา รออ้าวไม่ทัน <laughs> มันจะเป็นการ summon หมากรุกอะไรเงี้ยเนาะ มาลองดูกันเพราะเราเป็นฝ่ายนักเรียนศาสตราจารย์จะดูโกงขนาดไหนนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยก็ไม่แย่นะเพียงแต่แค่ว่าเรางงๆกับการ์ดอยู่ครับ ถ้าใช้เป็นจังหวะดีๆเนี่ยตัวนั้นเก่งนะ มา เราเป็นสาย summon เราเดินขึ้นบอร์ดข้างหน้ามาก่อนเลยนะ
Bishop! I'm always all right, everyone. We're in this together.
อุ้ย อันนี้เป็นมักกอนนาเกานะ summon เจ้าพวกไอ้นี่มาครับ
King!
เราก็เดินตีแล้วก็ summon ไอ้นี่ไปนะ summon หมากรุกไปครับ ให้มันไปสู้กัน
Wizard chess pieces.
ถ้าสมมุติว่าใครอยากเล่นแบบช่ำๆหรือว่าอยากดูจริงๆจังๆเนี่ยก็อาจจะต้องลองไปดูว่า
Pugno.
แต่ละตัวมันมี combo แบบไหนเนาะเพราะว่าแต่ละตัวเนี่ยมันจะมี combo ของมันอยู่นะครับ แต่ว่าผมก็ไม่ได้เล่นขนาดนั้นนะ
Essence of Dittany.
แบบไม่ได้จริงจังขนาดนั้นเพราะฉะนั้นก็ ถูๆไถ่ๆตามที่การ์ดมันมาครับ อาจจะอ่านบ้างบางตัวอุ้ยเดินหลบก่อนเอ้าไม่ทัน เมื่อกี้เราเล็งจะปล่อย เจ้าพวกไอ้นี่อยู่นะเจ้าพวกหมากรุกของเราอยู่ครับ โอ้ยโดนมัดครับ โอเค
That's not how you play Wizard's chess. King!
อ๋อแต่ว่าฝั่ง นักเรียนเนี่ยมันมี ความโกงอีกอย่างหนึ่งที่ถ้าสมมุติว่าฝ่ายศาสตราจารย์อะ ไม่เล็งให้ดีเนี่ยก็คือ
Wizard chess pieces!
เราชุบกันได้นะถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ตายพร้อมกันเราชุบกันได้เรื่อยๆครับ เหมือนระยะเวลาจะนานขึ้นหรืออะไรสักอย่างนะแต่ว่ายังพอชุบกันได้ครับ
I'm always fine. All right, everyone.
ตอนนี้ผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมฝ่ายเราเหมือนไม่ได้ทำ damage ศาสตราจารย์เท่าไหร่
Essence of Dittany.
เนวิลเป็นสาย heal เนาะ เราเป็นสาย summon ครับ อันนี้เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่ไหม โอเคมาแล้วครับ ตอนนี้บอร์ดเรา summon นำแล้วนะ แต่ว่ามักกอนนาเกา summon เจ้าพวก golem มาอีกแล้วครับ
Sorry, mate. I'm done for. Bishop!
เราก็เรียกมา โอเค เราต้องตายนะผมว่า เหมือนตอนเล่นดูโอเลยครับ ถ้าทุกคนไม่ยอมตาย มัวแต่เดินหลบ skill เนี่ย แล้วตายทีละคน เอ้ย ตายพร้อมกันหมดเนี่ย ไม่ใช่เรื่องที่ดีนะ ยอมตายไปเลย1คนครับ จะได้เลือดคืน แล้วก็มีมานาด้วยนะ โอ้แต่ว่ามักกอนนาเกาเขา ห้าวเขาเก่งเกินไงจังหวะนี้ แต่เลือดน้อยแล้วนะ เพียงแต่แค่บอร์ดเราตามครับ แฮร์รี่พอตเตอร์ก็ไม่ยอมตาย เนวิลก็ไม่ยอมตายนะ ต้องตายครับ ไม่งั้นจังหวะนี้เนี่ย ตายคู่นี่จบเลยนะ เนี่ยครับ เรายังตายได้อีกนะ เห็นไหม ผมตายครั้งที่2 เพื่อนก็ชุบมาให้นะ อุ้ย อุ้ย เพื่อนมายอมตายหน่อย ยอมตายไม่ใช่เรื่องแย่นะ โอเคครับ ชนะแล้ว โอ้โห ไปปล่อยให้เขาเลี้ยงเลือดเรื่อยๆไม่ดีนะ ตายพร้อมกันหมดไม่ได้ชุบก็แพ้ครับ กดไลค์มา เรากดไลค์กลับไป มาครับ เฮ้ย ครั้งนี้เราได้เล่นเป็นศาสตราจารย์อีกครั้งหนึ่งนะ นี่ครับ สเนป ผมอยากเล่นให้ทุกคนดูมากๆนะ ตัวนี้ ก็เหมือนกับสเนปที่เราเล่นกันเป็นปกตินั่นแหละครับ แต่ว่า ต้องบอกเลยว่ามันโกงมากๆ แล้วมันเล่นสนุกมากๆนะ เซเวรัสสเนปครับ อาจจะเพราะว่าปกติก็เล่นเซเวรัสอยู่ ไอเซเวรัสสเนปอยู่แล้วด้วยเนาะ เป็นหนึ่งใน deck ที่ผมรู้สึกว่าผมชอบเล่นนะ เพราะว่าเจอสาย summon ก็ได้ เจอสายเวทก็ได้ครับ มาดูกันว่าเซเวรัสสเนปในโหมดนี้จะเป็นยังไงครับ เรารอก่อนเลยนะ เราเดินเข้าไปเซ็กตัมก่อนเลยครับ ดูครับ เซ็กตัมเต็มป้าแบบ
All right, everyone.
พิเศษใส่ไข่
We're in this together now.
เอ็กเปรามัสไปครับ แต่อันนี้ไม่ค่อยดีอย่างหนึ่งตรงที่ว่า ผมไม่มี Time Tuner เลยนะ ไม่ให้เขาฮิวครับ ผมไม่ให้เขาฮิวครับ
That's not how you play wizard chess.
เดินมา แล้วเดี๋ยวเราวางพิษไปนะ ไม่ให้ครับ ไม่ให้ครับ มาแล้ว Time Tuner ใบแรก ไปครับ ตีไปครับ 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 เซ็กตัมเทมป้า สนุกจัด มาดูสิครับ แรงนะแรงมากๆ อุ้ย เมื่อกี้เราแอคทิโอติดอะไรอะ มองไม่เห็นนะ ผมฮาวเลอร์ โยนไปมั่วๆครับแต่รอนเดินมาโดนนะ มาแล้วครับในที่สุด
All right, everyone, we're in this together now.
สิ่งที่เรารอคอย Time Tuner ของเรานะ
Looks good for me. Good luck.
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่เขาก็แรงเขาก็แรง แต่ผมรู้สึกเฮอร์ไมโอนี่แรงสุดแล้วมั้งเนี่ย แต่เราก็แรงเหมือนกันครับ มี Time Tuner อยู่ ขอแค่มี Time Tuner อันนี้เราดวงไม่ดีด้วยนะเพราะว่า Time Tuner เราไม่ขึ้นมาครับตอนต้นเกม โอ้ยโอ้ยแรงมากแรงมาก แต่เรา manage เลือดเขาไม่ดีนะ เซกตัมเรามาแล้วครับแต่ผมว่าเซกตัมนัดนี้น่าจะปิดเกมแล้วมั้ง
All right, everyone, we're in this together.
นี่ครับเซ กตัม โอ้โห แรงจัดๆครับ นี่นะก็เป็นความสนุกของเซเวรัส สเนปครับถ้าใครเล่นเซเวรัส สเนปอยู่แล้วเนี่ยจะชอบนะเพราะว่าแบบมันทำ Tuner ไปตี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 ชิ่งอะไรเงี้ยนะแต่มีเซตตัมเซมป้าที่แบบแรงจัดๆมากๆเลยนะนี่ครับ ดูกันที่ damage เนี่ยเฮอร์ไมโอนี่เป็นตัวแบก damage ได้ดีมากๆเลยนะตัวมันเก่งมากครับใน นักเรียนส่วนเจ้าพวกศาสตราจารย์เนี่ยมันก็จริงๆศาสตราจารย์เก่งทุกตัวแต่ว่าตัวนักเรียนเนี่ยจะมีหลายๆตัวที่บางทีเนี่ยมองว่าไม่เก่งนะ ไหนขอดูหน่อยสิเฮอร์ไมโอนี่เนี่ยสายฟ้าทำ damage สายฟ้าคอมเมนติแรงมากเอาพักโน่แรง โอ้โหมีแต่แรงๆทั้งนั้นนะแต่ว่าคนอื่นเนี่ยไม่ได้ทำ damage เลยครับนี่นะ เมื่อกี้ที่เราเกือบแพ้เนี่ย เฮอร์ไมโอนี่ทั้งหมดเลยนะ เนี่ยคนอื่นไม่ค่อยได้ทำ damage เลยครับ ถ้ามาดูโอเวอร์วิวอย่างเงี้ยเขาทำไปแค่แบบ นิดเดียวเองที่เหลือเฮอร์ไมโอนี่หมดเลยนะ จะเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับ เกมในโหมดใหม่ที่ผมเอามาให้ดูกันนะ ได้เล่นเป็นศาสตราจารย์ได้เล่นเป็นนักเรียนครบครันเลยนะ ก็นั่นแหละครับแต่ละตัวก็จะมีความเก่งมีการ์ดอะไรแตกต่างกันมีสายอะไรแตกต่างกันเนาะแต่ที่แน่ๆเนี่ยศาสตราจารย์ทุกตัวเก่งและโกงหมดเลยนะเพราะว่ามันเป็นโดนลุมไงมันมีอีกฝ่ายทั้ง3คนและอีกฝ่ายเนี่ยเขาชุบกันได้เรื่อยๆด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยเราเล่นศาสตราจารย์เราก็จะต้อง control เลือดดูเลือดอีกฝ่ายดีๆนะว่าเราต้องฆ่าตัวไหนต้องฆ่ายังไงให้เขาตายพร้อมๆกันครับแล้วชุบเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาชุบนานด้วยนะชุบแป๊บเดียวเองครับ ส่วนฝ่ายนักเรียนเนี่ยก็ลุมไปเนาะ summon เยอะๆไล่เวทเยอะๆลุมกันไปเราก็ผลัดกันตายครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าตายพร้อมกันเป็นพอนะถ้าไม่ตายพร้อมกันเนี่ยยังไงชุบกันไปเรื่อยๆก็ อีกฝ่ายก็เล่นยากครับ มีตั้ง3คนเนาะก็เป็นโหมดสนุกๆที่ไปลองเล่นกันได้นะก็ถ้าใคร ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใครยังไม่ได้กดติดตามฝากกดติดตามให้กันด้วย มีอะไรสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้หมดเลยชอบไม่ชอบนะ เคยเล่นโหมดนี้ไหมตัวไหนโกงตัวไหนไม่เก่งอะไรเงี้ยสามารถบอกกันได้หมดเลยนะ อย่างตัวผมเองเนี่ยผมชอบเซเวรัส สเนปมากๆ หรือถ้าเป็นฝ่ายนักเรียนเนี่ยก็คงต้องยกให้เฮอร์ไมโอนี่จริงๆครับ ส่วนคนอื่นเพื่อนๆคิดกันว่ายังไง ก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันเดี๋ยวผมจะไปตอบแน่นอนนะสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะประมาณนี้ไว้เจอกันคลิปต่อไป สวัสดีครับ